ตนังเตสิวิตตางยาวานิผ้จำเริญพรอ,ออกตนญาติโยมสาวบันคุกปาวายเมื่อนี้ก็มาหยาดน้มทําบุญอยู่ทางวัดวาอารามวัดสีบัวบานบันคุกปาวายเนาะตอนนี้ก็ สาบ้านโคกของเขากลายลายเนาะดำไฮดำนาคือสีเล้ยวไปน้ำและกมีเลยเนาะพี่น้องคือมงคลเนาะก็เป็นวันพระเนาะวันศิลบพี่น้องเนาะมืันข่รอมเขาาของม เมื่อได้พระมาบิชาบาทําเป็นไม่เห็นต้นจะห่อกเอาหีงันเจ้าของไม่นอใส่บามันจะขึ้นไปชาบชาบชาบเดิมมาทั้งหันเพื่อให้เจ้าของรู้ว่าพักมาแล้วมันบอกว่ามันได้กินไปกับครับมันก็มีความเลืกในที่สุดเจ้าของก็มั่นใจว่ามานตัวนี้มันรู้จ้กเมื่อนหนึ่งก็เลิกคุยกันครับท่าประเจกิพุทธจา,ววาร,ราวัดไทยหลวงฮัลโหล ผมจะเอาบัตนี้พากันหันหนาขนมาเดพีอดอด่อ,อ,องเดยๆกราบลงเรื่อยนีปเนี่ <c oughs> สาธุอุกาสาอุกาสาสุรันตุพุทธยเทวาสังฆาสมาคาตาดูลาผงมุเทพระดาเจ้าทั้งหลายอัญญายังอยู่ถูกมูไม่ไพพรรหอมทุกเฮหอมหอมป่าทูกป่าเทถาผู้เขาถูกแถวเท่าเทือนธรรมถูกญาณนำว่างป่าทุกกาลญาวยวยเหตุถูกกวางเขตภัยสนมนทุนทั่วประเทศ เขตนาไตฮอลีพีทางเนื้อหอดผาดพผาดังกำไพทรายเมืองกรุงศรีอยุธยากำไพผัวแดนแก้วเป็นเขตถูกเทศทองในห้องพระสุธามีภูมิมาเทวดาลูกาเทวดาเป็นนาเขากับทั้งเทพเจ้าตนนาเผารักษาวัดว่าอารามพระธาตุเจดีตนสีมหาโพธิ์แก้วกดจุลามณีเทวดาเจ้าที่เจ้าทานเจ้าบานเจ้าเมืองทางหลายจง โพธนาสาพ,พุ่งคาทาั้งหลายโกกาตอาลาธนาให้หลวงมารลับศีลผังคำน,นำพุูงคาทั้งหลายอันหนึ่งพุงคาทั้งหลายได้อุปรรมไในคำสงคัญและคันมาได้อุปมาพาทากพระแก,ก้วตนผู้มีศีลตามคาบินในห้องพุทธบาทบบได้ขาดดังข้อม,มาขอ้อมปาธนามุดถุกตนทุกองก์ก่อคาเทินสักเคกาม,มจารุเปสิลิสิขา ทังอาภิพุยามาอิมินาสกาเลนะทังทัมังอาภิปุ ष ายมาอิมินาสกาเลนะ ขังสังขังอภิปูสัญาราเมรยะมสัสสะปมาททานาเวระมณีสิกขาปัทถงสมาทิยามิสุราเมรยะมสัสสะปมาททานาเวระมณีสิกขาปัทถงสมาทิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสิเรณสุขติงยันติสิเรณโภกสัมปธา สิเรนานิพุติยันติตัสมาสิรังวิโสทะเยสาธุโนพันเตสังโฆมิสัง ขอต้นญาติโยมพนกัให้ยะน้ำทำบุญเรียบร้อยแล้วนะกับตอนนี้กับศรได้ขอจบขี่ไปเพียงแค่นี้นะขอจงให้อยู่ดีมีแห้งก็สจะกร็ภัยแผดเจ็บขอให้ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปเนาะเมื่อถุกถูกทานกับศรได้ขอจบขี่ประจำเลินทอน